อ่ะบริโภคอินเทอร์เน็ตแต่พอควร ข้อหนึ่งด้านที่สมในกันเท่ากันหรือไม่น้องครับตอบว่าเท่ากันเนี่ยฮะสี่หมดเลยฮะเท่ากันหมดเลยข้อหนึ่ง เท่ากัน เท่ากัน ข้อสองมีมุมที่สมในกันหรือไม่ตอบไม่มีเลยครับ ไม่มีมุมคู่ไหนนะครับ ที่ จางเท่ากันเลยเพราะสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมัน เอ่อเก้าสิบองศาหมดเลย ส่วนสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยนะครับเป็นมุมแหลมมุมป้าน ข้อสามครับรูปทั้งสองคล้ายกันหรือไม่ รูปทั้งสองคล้ายกันหรือไม่ตอบว่าไม่คล้ายกัน เพราะว่าการที่จะคล้ายกันหนึ่งต้องมีด้านคู่ที่สมในกันเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันหรือเป็นสัดส่วน ก็คือและข้อสองก็คือมีมุม ทั้งสี่เนี่ยเท่ากันนะครับข้อสามตอบไม่คล้ายกัน ไม่คล้ายกัน ไม่คล้ายกัน ผ่านนะครับ ต่อไปนะครับข้อสามให้นักเรียนเขียนข้อสรุปเกี่ยวกับการทำกิจกรรมข้อหนึ่งและข้อสองถึงสมบัติของรูปที่คล้ายกันพี่แบงค์อยากให้น้องจด อีกครั้งหนึ่งครับเนี่ยฮะลอกนี้ลงไปอีกครั้งหนึ่ง อ่าพี่แบงค์จะลอกตามเลยนะครับเริ่มรูปทั้งสองเนี่ยครับลอกลอกซ้ำอีกทีนึงให้มันผ่านหูผ่านตา รูปทั้งสองจะคล้ายกัน รูปทั้งสองจะคล้ายกัน คล้ายกันนะครับ ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อหนึ่ง เหมือนเป๊ะเลยครับ มุมที่สมในกันมีขนาดเท่ากัน มุมที่สมในกัน มุมที่สมในกัน มีขนาดเท่ากัน มีขนาดเท่ากัน และ และ ข้อสองนะครับ ด้านที่สมในกันเป็นสัดส่วนกัน ด้านที่สมในกัน ด้านที่สมในกัน เป็นสัดส่วนกัน เป็นสัดส่วนกัน โอเคนะ อ่าเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับจะขึ้นหัวข้อรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายกันขอให้น้องลองอ่านหน้าเจ็ดสองหน้าเจ็ดสามนะครับ อ่านหน้าเจ็ดสองหน้าเจ็ดสาม นะครับโอเค ลองอ่านดูนะครับ วันนี้โยไม่มา อ่า หน้าเจ็ดสองข้อสอง มีใครจะถามอะไรเชิญนะครับถามได้ ลองดูครับ หน้าเจ็ดสิบสองครับถามครับ ไอ้นะ สมใน สมใน มุมหรือว่าด้านครับ มุมหรือว่าด้าน ด้านด้านที่สมในคือด้านที่อยู่ระหว่างมุมคู่ที่เท่ากัน มุมที่สมในคือมุมที่เท่ากัน เห็นไหมครับเอาใหม่นะครับด้านที่สมในคือด้านที่อยู่ระหว่างมุมคู่ที่เท่ากัน มุมสมในคือมุมที่กลางเท่ากันของรูปสามเหลี่ยมหรือรูปสี่เหลี่ยมสองรูปอ่าพร้อมนะ หน้าเจ็ดสองพร้อม ถ้าเป็นเรื่องความเท่ารู้การนั้นด้านที่สมในคือด้านที่ยาวเท่ากัน เออตอนนี้เป็นเรื่องความคล้ายนะครับความคล้ายพร้อม อ่านครับอ่าน ในม สาม เราจะศึกษาสามเหลี่ยมที่คล้ายกันเพราะสามเหลี่ยมที่คล้ายกันเนี่ย นะครับมันจะมีคุณสมบัติก็คืออัตราส่วนด้านที่สมในกันเนี่ยเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันหรือเป็นสัดส่วน เริ่มนิยาม รูปสามเหลี่ยมสองรูปที่มีขนาดของมุมทั้งสามคู่ เท่ากันทั้งสามคู่เรียกว่าสามเหลี่ยมที่คล้ายกันเอานิยามก่อน ความหมายก่อนจำก่อน สามเหลี่ยมคล้ายคือสามเหลี่ยมที่มีมุมเท่ากันทั้งสามคู่ จากรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี คล้ายกับสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ สัญลักษณ์อย่างนี้ สามเหลี่ยม เอ บี ซี คล้ายกับสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ น้องครับนี่ คล้ายกัน แต่ถ้าแบบนี้คือเท่ากันทุกประการจำได้ไหมม สอง เทอมหนึ่ง แบบนี้คือเท่ากันทุกประการแบบนี้คือคล้ายกัน น้องๆครับ การใช้สัญลักษณ์นี้เนี่ยนิยมเขียนจุดยอดของมุม ของรูปสามเหลี่ยมคู่ที่มีขนาดเท่ากันไว้ในตำแหน่งเดียวกันเช่น สามเหลี่ยม เอ บี ซี เอา A ขึ้นหน้า แล้วก็เอา D ขึ้นหน้าหมายถึง A กับ D ต่างเท่ากัน ปึ๊บ B กับ E กลางเท่ากัน C กับ F กลางเท่ากัน อันนี้คือการเขียนเครื่องหมายคล้ายกัน นิยมเอามุมที่มีขนาดเท่ากันอยู่ลำดับเดียวกัน น้องๆครับตัวอย่างที่หนึ่งกำหนดให้ ด้าน เอ บี ขนานกับนะครับส่วนของตรง เอ บี ขนานกับส่วนตรง ดี อี นะครับตัวอย่างที่หนึ่ง อ่าทำความเข้าใจนะ สองด้านนี้ขนานกัน สองด้านนี้ขนานกัน ปึ๊บ ปึ๊บ ดี อี ขนานกับ เอ บี แล้วก็ไอ้ตรงนี้เป็น C น้องๆครับสองด้านนี้ขนานกัน จงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับคล้ายกันหรือไม่ สามเหลี่ยมคล้ายคือสามเหลี่ยมที่มีมุมทั้งสามนะครับการเท่ากันเริ่มจากข้อหนึ่งดูในดูในหนังสือนะครับ มุม เอ บี ซี มุมนี้นะครับ เท่ากับมุม ซี ดี อี ก็คือมุมนี้นะครับเหตุผลเพราะว่าเป็นมุมแย้ง เท่ากันเพราะเป็นมุมแย้ง ต่อไปนะครับมุม บี เอ ซี มุม บี เอ ซี มุมนี้นะครับ มีขนาดเท่ากับมุม ซี อี ดี นะครับวันนี้ขอชื่นชมจุฬาภรณ์สตูลนะครับดีขึ้นจากเมื่อวานเยอะมากนะครับ ต่อไป มุม เอ ซี บี เอ ซี บี นะครับ เท่ากับมุม ดี ซี อี เพราะว่าเป็นมุมตรงข้าม เราจะเห็นว่าจากรูปนี้สามเหลี่ยมทั้งสอง มีมุมเท่ากันทั้งสามมุมเราเรียกสามเหลี่ยมทั้งสองว่าสามเหลี่ยมที่คล้ายกันโอเคนะครับเปิดหน้าต่อไปหน้าที่เจ็ดสามตัวอย่างที่สองลองดู อ่านครับอ่านเพราะเดี๋ยวเราจะได้พิสูจน์ ห้าข้อ เรื่องความคล้ายนี้อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับอาจจะหลับๆนิดนึง แต่ต้องสอนนะเพราะเรื่องความคล้ายก็เป็นเรื่องสำคัญ และถ้าไปทำความเข้าใจเองเนี่ยอาจจะ เข้าใจยากนิดนึงตัวอย่างที่สองพร้อมปึ๊บ ลบ สู้ๆ หน้าเจ็ดสิบสาม ตัวอย่างที่สอง กำหนดให้ บี ซี ขนาดกับ ดี อี จงหาว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี และสามเหลี่ยม เอ ดี อี คล้ายกันหรือไม่ ปึ๊บ ปึ๊บ A B C A D E สองด้านนี้ขนานกัน น้องๆดูตามหนังสือนะครับ เริ่มจากมุมคู่แรกนะครับมุม บี เอ ซี มุม บี เอ ซี ของรูปเล็ก กับมุม บี เอ ซี กับมุม ดี เอ อี นะครับของรูปใหญ่เป็นมุมร่วมมันทับกันสนิทเลยเนาะ มันทับกันสนิทเขาเรียกว่าเป็นมุมร่วมถูกไหมครับ ต่อไปนะครับน้องๆครับ มุม เอ บี ซี มุม เอ บี ซี มุม เอ บี ซี ของรูป รูปอะไรครับ รูปเล็ก เท่ากับมุม เอ ดี อี ของรูปใหญ่ น้องจำได้ไหมครับเรื่องเส้นขนาน มุม B กับมุม D เนี่ยเขาเรียกสองเส้นนี้ขนานกันใช่ไหม มุม B เนี่ยเป็นมุมที่ไม่ได้อยู่ระหว่างเส้นขนานเขาเรียกมุมภายนอก มุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดมีขนาดเท่ากัน น้องๆครับ เหตุผลที่มุมสีชมพูเท่ากันเพราะเป็นมุมภายในและมุมภายนอกข้างเดียวกันของเส้นตัด และคู่สุดท้ายนะครับ และคู่สุดท้ายนะครับคือมุม บี ซี เอ ก็จะเท่ากับมุม ดี อี เอ เพราะว่าเป็นมุมภายนอกและมุมภายในหรือมุมภายในและมุมภายนอกข้างเดียวกันของเส้นตัดนะครับนี่คือเส้นตัดนะครับข้างบนของเส้นตัด เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมสองรูปจึงคล้ายกันตัวอย่างที่สองผ่านตัวอย่างที่สามพี่น้อง กำหนดให้ พี คิว อาร์ เท่ากับ พี เอส ที จงหาว่าสามเหลี่ยม พี คิว อาร์ และสามเหลี่ยม พี เอส ที คล้ายกันหรือไม่ โอเคนะครับมุม พี คิว อาร์ น้องๆครับข้อนี้มันไม่ได้บอกว่าขนาดแต่ว่ามันเท่ากันเพราะอะไรน้องฟังนะ น้องครับสายตาอันชาญฉลาดของน้องบอกว่า คิว อาร์ กับ เอส ที มันขนานกันแต่ถ้าโจทย์ไม่ได้บอกมาห้ามไปบอกว่ามันเป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่ ที่ อยู่ด้านเดียวกันของเส้นตัดหรือมุมสมในนะครับห้ามนะ เอาฟังว่าทำไงฟังฟังฟัง น้องครับ มุม Q กับมุม S เนี่ยเท่ากัน มุม Q กับมุม S เนี่ยเท่ากัน ทำไมถึงเท่ากันครับโจทย์กำหนดให้ ต่อไป คู่ที่สองครับ คิว พี อาร์ เท่ากับ เอส พี ที มุมสีม่วงเท่ากันเพราะเป็นมุมร่วม มุมสีม่วงของรูปเล็กเท่ากับมุมสีม่วงของรูปใหญ่ น้องมาดู มุมสีน้ำเงินของรูปเล็กกับมุมสีน้ำเงินของรูปใหญ่เท่ากัน ไม่ใช่ คุณสมบัติของเส้นขนานนะ แต่ น้องครับเนื่องจากผลบวกของมุมภายในสามเหลี่ยมเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบถ้าเกิดมุม Q กับมุม S เท่ากันเพราะโจทย์กำหนดให้ และมุม P ของรูปเล็กกับมุม P ของรูปใหญ่เท่ากันเพราะเป็นมุมร่วมแล้ว มุมคู่สุดท้ายก็ต้องเท่ากัน เพราะมันรวมกันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบถ้าสองคู่แรกเท่ากันแล้วคู่ที่สามก็ต้องเท่ากันเขาจะเขียนว่าอะไร ขนาดของมุมภายในของสามเหลี่ยมเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่าจบครับแค่นี้ลองอ่านโจทย์หน้าที่เจ็ดสิบสี่ครับ ลองร่างรูปและเดี๋ยวพี่แบงค์จะอธิบายให้ฟังลองดูครับลองฝึก ไม่จำเป็นต้องเขียนเหมือนพี่ก็ได้นะครับในการพิสูจน์หน้าเจ็ดสี่เริ่ม ด้านหลังเริ่มคุยเก่งอ่าเร็ว อ่าพร้อม เตรียมตัวครับเด็กๆให้เวลาอ่านแล้ว พร้อมนะครับ เตรียมตัวนะครับ เปิดหน้าที่เจ็ดสิบสี่ แบบฝึกหัดที่สองเปิดหน้าที่เจ็ดสิบสี่ แบบฝึกหัดที่สองครับ เปิดหน้าที่เจ็ดสิบสี่ น้องๆครับข้อที่หนึ่งน้องฟังนะ จากประสบการณ์การสอนเนี่ยที่จะพบว่าน้องๆจะไม่ค่อยชอบโจทย์ที่จะต้องวาดรูปเอง นี่คือจุดอ่อนที่เราจะต้องปรับปรุงนะครับเวลาน้องอ่านโจทย์เสร็จน้องต้องฝึกวาดรูป มาแล้วครับชมทีเดียวคุยเลย อ่าน้องครับ เตรียมตัวนะครับ น้องจะไม่ค่อยชอบโจทย์แบบนี้ครับใจเย็นๆค่อยๆคิดไม่ยากครับ กำหนดให้ อ่านโจทย์คร่าวๆรอบนึงก่อนกำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับมีจุด P และ Q นะครับเป็นจุดบน เอ บี และ เอ ซี นะครับ ถ้า พี คิว เนี่ยขนานกับด้าน บี ซี จงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม เอ บี คิว เอ พี คิว นะครับคล้ายกับสามเหลี่ยม เอ บี ซี อ่ะเราก็ลองวาดครับลองวาดรูปขึ้นมา ลองวาดรูปขึ้นมา เออ ไม่จำเป็นต้องเหมือนพี่นะ น้องๆครับพี่ก็ตั้งชื่อว่า A B C นะครับอ่าเร็วตั้งใจครับ ตั้งใจครับ เออช่วยเงียบนิดนึงด้วยนะพี่ต้องการสมาธิเหมือนกัน นะครับถึงแม้ว่าจะสอนเยอะแล้วแต่ว่าเวลาน้องๆคุยเยอะๆพี่ก็หลุดเหมือนกันนะครับสมาธิหลุดนะครับน้องครับมีจุด P และ Q นะครับเป็นจุดบน เอ บี นะครับ และ เอ ซี ตามลำดับความหมายคือ P เนี่ยเป็นจุดบน เอ บี ในขณะที่ Q เนี่ยเป็นจุดบน เอ ซี นะครับทำให้ พี คิว เนี่ยเดี๋ยวเราจะลาก พี คิว มันจะขนานกับ บี ซี อ่ารูปมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ P อยู่บน เอ บี Q อยู่บน เอ ซี น้องๆครับลากเส้นนี้ขึ้นมาครับ ลากเส้นนี้ขึ้นมาครับ ด้านหลังวาดรูปหรือยังครับ อ่าเขาบอกว่าจะได้ พี คิว นะครับขนานกับ บี ซี อย่างนี้นะครับขนานกัน นี่คือโจทย์กำหนดให้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องวาดรูปเอง ต่อไปนะครับจะเป็นการพิสูจน์นะครับว่า เอ พี คิว นะครับ คล้ายกับสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับหลักการทำข้อนี้ก็คือ น้องครับ สามเหลี่ยม เอ พี คิว กับ เอ บี ซี นะครับจะมีมุม A เป็นมุมร่วม นะครับ และ มุม P นะครับกับมุม B จะเป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด ในขณะที่มุม Q กับมุม C ก็จะเป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด นะครับอ่าบทความที่หนึ่งครับ เริ่ม มุม พี เอ คิว นะครับ จดนะครับ เท่ากับมุม บี เอ ซี นะครับ เหตุผลก็เพราะว่าเป็นมุมร่วม อันนี้จะสอบเก็บคะแนนที่โรงเรียนนะครับน้อง สองนะครับ มุม เอ พี คิว จะเท่ากับมุม เอ บี ซี นะครับ เหตุผลก็เพราะว่าเป็นมุมภายนอก มุมภายนอก และมุมภายใน และมุมภายใน มุมภายนอกและมุมภายใน บนข้างเดียวกันของเส้นตัดบนข้างเดียวกัน บนข้างเดียวกัน ของเส้นตัด ต่อไปนะครับข้อที่สามนะครับคือมุมสีชมพูนะครับ มุม เอ คิว พี เท่ากับมุม เอ ซี บี เหตุผลก็เพราะว่าเป็นมุมภายนอก มุมภายนอก และมุมภายใน และมุมภายใน บนข้างเดียวกันของเส้นตัดบนข้างเดียวกัน เดียวกันของเส้นตัด ของเส้นตัด อ่าทำความเข้าใจนะครับ ตอนนี้เนี่ยมุมมันเท่ากันแล้ว ทั้งสามคู่นะครับเพราะฉะนั้นข้อสี่เนี่ยเราก็จะสรุปว่า สามเหลี่ยม เอ พี คิว นะครับ ก็จะคล้ายกับสามเหลี่ยม เอ บี ซี คล้ายกันเพราะว่ามุมทั้งสามมันเท่ากันจากข้อหนึ่งถึงข้อสาม จากข้อหนึ่งถึงข้อสาม อ่าเรียบร้อยนะครับนี่คือข้อแรกนะครับ